ให้ฟังหน่อย
วันนั้นน่ะเขาเป็น topic ที่ว่าปราบเกรียนทำอย่างไร
อ่
อ่า
อ่านี่ดูหน้าผมนี่เป็นไง
า
อ่า
ถ่ายที่บ้านผมเลยเนี่ย
นี่
นี่นี่มีคุณทรายเจริญบุระอยู่นี่นี่นะ
อ่
อ่า
ฮะนี่
า
ยังไงยังไงยังไงเบอร์ของมันเหรอ
พูดคุยกันเรื่องว่าเจอเกรียนแล้วทำยังไงอ่ะลองฟังเสียงดู
เราต้องบ้ากว่ามันเราต้องบ้ากว่ามันเยอะเราต้องเราต้องเหตุผลน้อยกว่ามันหลายๆเท่าอ่ะ
ยากอ่ะอันเนี้ย skill สูงมากเลยอะพี่หลาม
อ่าอย่างเช่นอย่าง
เออ
มันต้องทั้ง skill และความอดทนอ่ะ
เช่นมันมา ใช่มันต้องใช้ต้องใช้การต้องการ
เออ
อืม
ฝึกฝนอย่างน้องสาย
มาก
ฮะมามันมาถึงปุ๊บสมมติมาถึงนุกใต้ห่าเราพิมพ์ตอบกลับไปเลยรสส้ม
อุ้ย
อ่านี่นี่
ทำไมอ่ะ
แต่
อันนี้เป็นวิธีปราบเกรียนของผม
อ่า
เพราะอะไรครับ
เออ
คือเกรียนเนี่ยเราด่าสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะ
อ่า
เราไล่เขาก็ไม่เลิก
อ่า
เราท้าอะไรเขาเขาก็ไม่มา
เดี๋ยวเห็นบอกว่าเกรียนมีคติสี่ข้อ
อ่า
เกรียนมีคติสี่ข้อหนึ่งด่าสู้กรูไม่ถอยเราด่ายังไงก็ไม่ชนะเกรียน
เออ
สองท้าต่อยกูไม่ไป
อ่า
เนี่ยเราท้ามันยังไงมันก็ไม่มา
เออ
สามไล่ยังไงกรูก็ไม่เลิก
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะมันไม่ยอมเลิกอยู่แล้ว
เออ
อ่า
อ่ะถูก
สี่หาบ้านเราเจอเรายอม
อ๋อ
<laughs>
เพราะฉะนั้นวิธีนี้ไปเอากำลังต่อสู้มันยากเราต้องใช้กลกุศโลบาย
ฮะ อ่า
มันปวดเรามาสมมติหนุกใต้หาแล้วคุยกันเราตอบไปเลยครับ รถส้ม
โห
ฮะ
ขนลุกเลยและคำว่ารสส้มนี่มันแปลว่าอะไรครับพี่หลาม
อ้าวถ้ามันมีเหตุผลมันจะงงเลยครับ